มาเริ่มด้วยถุงมือทำสวนก่อนเลย มีกรงเล็บด้วย ขุดดินได้สบาย กันน้ำได้ ป้องกันเชื้อโรคอีกด้วยนะ หูย เก้าอี้ลังนก แกแกมาดูนี่เร็ว เก้าอี้ลังนก ซื้อไปไว้มุมสวนหน้าบ้านสักอันไหม เอาไว้นอนเล่น หรือว่าอ่านหนังสือชิลๆ บัวรดน้ำอันนี้สีน่ารักมากอะ ป๊อกกี้อันนี้ก็สีสวย กระถางต้นไม้อันนี้ก็ดูแข็งแรงดีอะ เห็นแล้วอยากซื้อกุหลาบมาลงเพิ่มสักต้นสองต้นเลย หูย อันนี้น่ารักอีกแล้วว่ะ เอาไว้ประดับตกแต่งหน้าบ้านแล้วกันนะ มีสามสีเลยเหรอ สวยทุกสีเลยอะ งั้นเอาหมดเลยละกันนะ รถเข็นลากใส่อุปกรณ์ทำสวน มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก ใส่ของได้เยอะจุใจ เอากล่องลังกลับบ้านสักใบสองใบด้วยละกัน เอาไว้ใส่เครื่องมืออื่นๆอีกเยอะเลย ที่ตักดินสีม่วง ไซส์เล็กกระทัดรัดมากเลย เอาไว้ตักดินให้ต้นไม้จิ๋ว
เป็นไงล่ะ เยอะไหม
อืมเยอะมากค่ะ
มา JBUYNOW ที่เดียวอ่ะ จัดได้ทั้งสวนบอกแล้ว
อืมคุ้มจริงปะ
ไปไปจ่ายตังค์